ครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิมาสาธิตการจุดนะครับ จุดให้ไฟแฮงตั้งแต่เริ่มต้นเลย วิธีการจุดวิธีการเตรียมถาดน้ำมันจั่งใด นี่ก็เป็นวิธีของ TK บ้านทุ่งนะครับ TkCharcoal101 พี่ๆมีวิธีจุดแบบไหนนะครับนำมาแชร์กันนะครับผมนำมาแชร์กัน ไปเบิ้งเลยครับ เตรียมถาดน้ำมันนะครับ ถาดน้ำมันเขาก็ใส่บ่ต้องหลายเขาก็เทลงใส่เซรามิกไฟเบอร์เลย ประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็สิดูดเข้าไป ปุกน้อยๆนี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องผสมเบนซินนะครับ ผมก็สิเอามาเทราด ผมจะมาเทราดลงเงินถาดน้ำมัน เพื่อช่วยในการจุดครับ ให้มันติดไว้ซื่อๆบ่ใส่ก็ได้ครับกันบ่ใส่ก็ได้เขาก็จุดเอายางเอาหยังจุดธรรมดา อันนี้ผมให้มันติดไว้ซื่อครับ พอเขาใส่แล้วนะครับเขาก็จุด นี่ครับซอยในการจุดแบบนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับจังเอาเข้าให้มันติดดีก่อน ในเมื่อมันติดดีแล้วบ่ครับบัดนี้เอาเข้าในถาดเอาเข้าในห้องเผาไหม้เลยบัดนี้ พี่น้องฟังเสียงครับ มันดูดเข้าไป มีควันจักหน่อยครับช่วงแรก เชื้อเพลิงก็คือน้ำมันเครื่องเก่าครับ หรือน้ำมันพืชเก่าน้ำมันหมูเก่าหมู่นี่ได้หมดครับ เดี๋ยวผมสิเอาใส่ในกระปุกน้ำมันนี่ครับ พอเราจุดแล้วนะครับ เตานี้ผมปล่อยน้ำมันลงเลยเด้อนี่ ผมปล่อยน้ำมันลงเลย ให้ไหลเป็นสายน้อยๆแบบนี้ครับ ไฟต้องขึ้นปากปล่องแบบนี้ครับ จังสิสมบูรณ์ การจุดจังสิสมบูรณ์ แล้วมันก็สิขึ้นจังสี่ไปตลอด ข้อควรระวังก็คือว่าเฮาย่างมาเบิ่งน้ำมันครับให้เฮาย่างมาเบิ่งน้ำมันคันมันไหลอยู่ก็ถือว่าโอเคครับ เตานี้ผมจุดแล้วผมก็สิย่างไปหาเฮ็ดแนวอื่นต่อ ผมก็สิปล่อยมันไว้นี่ล่ะเดี๋ยวจะอีกจักหน่อย ผมจังสิย่างมาเบิ่งมันอีก